ราคาข้าวล่าสุดประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ปรับลง 2 พื้นที่ด้วยกันนะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2564 2565 จังหวัดสุรินทร์ 15,000 ถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 15,500 ถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 15,100 ถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 15,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2565 จังหวัดนครสวรรค์ 9,400 ถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 9,500 ถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,600 ถึง 9,700 บาทต่อตัน ต่อกันที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรีราคาปรับลงมาอยู่ที่ 11,600 ถึง 11,700 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 11,500 จังหวัดอ่างทอง 11,200 ถึง 11,500 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 64-65 จังหวัดขอนแก่น 9,600 ถึง 10,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 9,800 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,400 ถึง 10,000 บาทต่อตันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย ให้พี่ๆน้องๆ ชาวเกษตรกรทุกท่านไปแจ้งที่สำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ที่ท่านปลูกข้าวอยู่ได้เลย หรือสามารถที่จะโทรแจ้งกรมการค้าภายในสายด่วน 1569 ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยไปแล้วจ้า บ๊ายบาย